ชีวิตคู่จุดเริ่มต้นที่สวยงามของใครหลายคน แต่บางครั้งเส้นทางความรักก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดไว้ครับ การหย่าร้างจึงกลายเป็นจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ ซึ่งปัจจุบันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอับอายเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว คุณคิดว่าประเทศไหนในโลกที่คู่รักตัดสินใจจบชีวิตคู่กันมากที่สุด อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้ความรักในประเทศนั้นๆ ไม่มั่นคง วันนี้เราจะมาเปิดสถิติที่น่าสนใจ เพื่อเจาะลึก ห้า ประเทศที่มีอัตราการหย่าร้างสูงที่สุดในโลก ข้อมูลเหล่านี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางสังคม กฎหมายและเศรษฐกิจที่มีผลต่อสถาบันครอบครัวทั่วโลกครับ ขอต้อนรับสู่สรุป ห้า จบใน หกร้อย วิ วันนี้เราจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับประเทศที่มีคนหย่าร้างกันมากที่สุดในโลก เตรียมตัวรับชมข้อมูลที่จะทำให้คุณมองความสัมพันธ์เปลี่ยนไปได้เลยครับ อันดับที่ ห้า ครับ ประเทศที่มีจังหวะชีวิตร้อนแรงและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นคือคิวบาครับ ด้วยอัตราการหย่าร้างประมาณ สองจุดเก้า ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คน สิ่งที่ทำให้คิวบาติดอันดับโลกนั้น น่าจะมาจากความง่ายและไม่เป็นทางการของกระบวนการหย่าร้างครับ รัฐบาลคิวบามองว่าการแต่งงานและการหย่าร้างเป็นเรื่องส่วนตัวทำให้ขั้นตอนทางกฎหมายไม่ยุ่งยากซับซ้อน และมีค่าใช้จ่ายต่ำเมื่อเทียบกับหลายประเทศ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงทางสังคมทำให้ผู้หญิงมีบทบาทและอิสระทางการเงินมากขึ้น ซึ่งลดความจำเป็นในการพึ่งพาคู่สมรสทำให้การตัดสินใจที่จะจบชีวิตคู่ในกรณีที่ความสัมพันธ์ไม่เป็นสุขนั้นง่ายขึ้นมาก การตัดสินใจส่วนบุคคลจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนตัวเลขนี้ครับ อันดับที่ สี่ ครับ มหาอำนาจขนาดใหญ่แห่งยูเรเซีย นั่นคือรัสเซียครับ ด้วยอัตราการหย่าร้างประมาณ สามจุดเก้า ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คน รัสเซียมีประวัติศาสตร์ที่อัตราการหย่าร้างอยู่ในระดับสูงมาอย่างยาวนาน ปัจจัยสำคัญที่นักวิเคราะห์มักจะยกมาอธิบายคือ ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อครัวเรือน เมื่อเงินทองเป็นปัญหา ความตึงเครียดก็สะสมได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีปัญหาทางสังคมที่เกี่ยวเนื่องกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ถูกกล่าวถึงในคำร้องขอหย่าของคู่สมรสชาวรัสเซียจำนวนมาก การที่กระบวนการหย่าร้างในรัสเซียนั้นไม่ได้ยุ่งยากเหมือนในประเทศที่เน้นศาสนามากนักทำให้เมื่อปัญหาใหญ่เข้ามารุมเร้า คู่รักจึงเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์ได้โดยง่ายครับ อันดับที่ สาม ครับ ประเทศในเอเชียกลางที่กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว นั่นคือคาซัคสถานครับ ด้วยอัตราการหย่าร้างประมาณ สี่จุดหก ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คน คาซัคสถานเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างรุนแรง หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตครับ ซึ่งนำมาสู่ความเครียดในชีวิตสมรสที่เพิ่มขึ้น แต่ปัจจัยที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ คือการแทรกแซงของญาติในชีวิตสมรส ผลการศึกษาพบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการหย่าร้างในคาซัคสถาน เกิดจากการยุ่งเกี่ยวของญาติผู้ใหญ่ ที่นำมาสู่ความขัดแย้งในครอบครัวครับ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อการแต่งงาน รวมถึงความง่ายในการดำเนินการทางกฎหมายสำหรับการหย่าร้าง ก็เป็นแรงเสริมให้ตัวเลขนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจครับ อันดับที่ สอง ลิกเตนสไตน์ครับ อันดับที่ สอง คือประเทศเล็กๆ ที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงในยุโรป นั่นคือลิกเตนสไตน์ครับ ด้วยอัตราการหย่าร้างที่สูงถึง สี่จุดเก้า ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คน ตัวเลขนี้อาจจะดูแปลกสำหรับประเทศที่เล็กและมั่งคั่งอย่างลิกเตนสไตน์แต่ปัจจัยสำคัญน่าจะอยู่ที่ความมั่งคั่งและอิสระทางการเงินของประชากรครับ เมื่อคู่สมรสมีฐานะดีและเป็นอิสระทางการเงิน การตัดสินใจแยกทางจึงไม่มีภาระหนักทางการเงินมากนัก ประกอบกับทัศนคติทางสังคมที่เปิดรับ และกระบวนการทางกฎหมายสำหรับการยุติการสมรสที่สะดวกและรวดเร็วทำให้ผู้คนเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นสุขได้ง่ายขึ้น ลิกเตนสไตน์จึงเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าในสังคมที่เจริญรุ่งเรืองมากๆ ความสุขส่วนบุคคลมักจะถูกจัดลำดับความสำคัญเหนือการคงอยู่ของสถาบันสมรสแบบเดิมครับ อันดับที่หนึ่ง Maldives และในที่สุดอันดับหนึ่งที่ครองแชมป์ประเทศที่มีอัตราการหย่าร้างสูงที่สุดในโลก และถูกจัดว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการหย่าร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกสมัยใหม่ นั่นก็คือ Maldives ครับ ด้วยตัวเลขที่น่าตกใจถึง ห้าจุดห้า ครั้งต่อประชากร หนึ่งพัน คน มาลดีฟส์เป็นประเทศที่มีประชากรน้อย ทำให้ตัวเลขสถิติตอน หนึ่งพัน คนนั้นผันผวนได้ง่าย แต่นอกเหนือจากสถิติแล้ว ปัจจัยหลักมาจากการที่กฎหมายและพิธีการทางศาสนาอิสลาม ชารียลอ บางรูปแบบทำให้การหย่าร้างเป็นเรื่องง่ายและไม่ซับซ้อนสำหรับฝ่ายชาย นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มการแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย และการขาดแคลนการให้คำปรึกษาก่อนแต่งงานทำให้การตัดสินใจแต่งงานและหย่าร้างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและซ้ำซ้อน นักวิจัยบางคนถึงกับพบว่าผู้หญิงในมาลดีฟส์มีค่าเฉลี่ยการหย่าร้างถึง สาม ครั้งในช่วงอายุ สามสิบ ปีทำให้ดินแดนแห่งสวรรค์แห่งนี้กลายเป็นประเทศที่มีชีวิตสมรสที่เปราะบางที่สุดในโลกไปโดยปริยายครับ นี่คือบทสรุปของ ห้า อันดับประเทศที่มีคนหย่าร้างกันมากที่สุดในโลก ที่แสดงให้เห็นว่าปัจจัยทางกฎหมาย เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม มีผลกระทบอย่างมากต่อความมั่นคงของชีวิตคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นความง่ายในกระบวนการหย่าร้าง หรือความตึงเครียดทางการเงิน ล้วนเป็นแรงผลักให้สถิติเหล่านี้พุ่งสูงขึ้น แล้วคุณล่ะครับ มีความเห็นอย่างไรกับปัจจัยเหล่านี้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกที่เปิดเผยข้อเท็จจริงของโลกแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องสรุป ห้า จบใน หกร้อย วิและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลสถิติโลก และเทรนด์ชีวิตที่น่าสนใจในตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบครับ